ครับ
กำลังอยากหากปลูกแล้วแล้วก็ไปเมียนห้อง
บ่
ได้ยินเสียงตั้งแต่งแต่งมา
<laughs> เอ็ดโอ้
กินแล้ว
<laughs> เบิดไปจากต้น
สองต้น
เออดีได้อไอ้แต๋วมันยังส่งสัญญาณเสียงหมากกะแลง <laughs> ถ้าบ่มีหมากกะแลงนะพอแห้งนะเจ้าแห้งสูดเบิดมือนะมื้อนี้ <laughs> อันนี้หาวิธีผสมสีเพิ่นบ่นี่
ตรงสีเท
โอ้
เทกลับไปเทกลับมาเนาะ
หันตีสีบ่แตกมันก็สิเป็นอันนั้นอยู่เนาะเป็นก้อนเป็นเม็ดอยู่ได้เนาะนี่ โอ้ เออ มันอยากกินยากแน่เพิ่นว่า อืม โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเพราะว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยต่างประเทศเด้อก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเนาะสายเดียวคือเก่า <laughs> บ่าวถาเพิ่น เอาลูกเอาเต้าคือเก่าพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็ มาทางเฮือนสาวแตวเพิ่นคือเก่าพี่น้องเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยอ้าวก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดย ทางสาวครูเพิ่นหรือว่าแม่ครูเพิ่นเออตีติบข้าวตึมๆใช่บ่ เด้อ โอ้ อ้าโตมาบัดนี้ทางแม่สร้างเพิ่นหากะมาพี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นปลูกต้นไม้ต้นตอกะ งัวเข้าเนาะปิดประตูไว้ อืมพี่น้อง โอ้งัวกินมื้อเช้านี่ไปจักนี่เนาะ เรามาปลูกแล้วงัวกินมื้อเช้านี่จ้า โอ้ยเรากดมาปลูกตัวใหญ่ก็ติดเสยพี่น้องเนาะ ซื่นเสยเนาะนี่ป๊าดโต มีหยังต้นไม้พิเศษบ่นี่ <laughs> มาวันนี้เต็มนะโดยสบายดีสบายดีโดยโอ้ บ่ เอออันนั้นแน่นี่ มีแต่เบิ่งประตูแล้วบัดนี้มีแต่งัวอันนั้นแน่บัดนี้จะมาล่อในแต่ไว้นี่
ทอนละสองกบ
บ่
ให้งัวกิน
ปลูก ปลูกเช้านี้หรือวานนี้
ปลูกที่สอง
โอ้คิดว่าปลูกแรงวานนี่นะ อืม ปลูกต้น ดาวเฮืองกับอันนี้จักเพิ่นเอิ้นว่าต้นหยังบ่เอ้ยแตว บานซื่นบ่โอ้ต้นบานซื่น มันก็งามเนาะมันหลายสีตัวนี้ มีทั้งสีแดงสี ขาวสีม่วงสีชมพู โอ้ ถือว่าเพิ่นมาปลูกเมื่อเช้านี้แม่ไปจักเสียงอันนายงัวบรึมบรึมมื้อเช้านี่เหรอบ่เอ้ยแต๋วบ่มื้อเช้านี่นะ <laughs> งัวเอองัวเข้าสวนลาวพี่น้องเอ้ยเนาะตอนท้ายนั่นน่ะเห็นอยู่แวบๆอ้าวแต่ว่างัวเข้าสวนกินหยังเด้แต่ว่าอืมช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่นก็อันนี้แน่เนาะอาค่ะ
กำลังอยากหายปลูกแล้วแล้วก็ไปเมียนห้อง
บ่
ได้ยินเสียงต้องแตงแตงมา
<laughs> เอ็ดโอ้
กินแล้ว
<laughs> เบิดไปจากต้น
สองต้น
เออดีเด้อไอ้แต๋วมันยังส่งสัญญาณเสียงหมากกะแลง <laughs> ถ้าบ่มีหมากกะแลงนะพอแฮงนะเจ้าแฮงสูดเบิดมื้อนะมื้อนี้ <laughs> เออเนาะพี่น้องก็บ่ตินั่นแหละเนาะแล้วหากระปลูกมื้อเช้านี้มาบัดนี้งัวกินแล้วพี่น้องเอ้ยอืมป้าออกดอกออกผลหลายเลยได้นี่ไอ้แต๋วเอ้ยนี่เอาไว้ขายเด้อไอ้แต๋วเด้อโลห้าสิบพู้นน่ะบ้านเฮาน่ะคันว่ามันทันในงานดองนะอันงานดองน้องสาวเฮาสิมาเอานำเจ้าเดี๋ยวสิมาซื้อนำเจ้าเด้อ
โอ้ เอารถ
คันว่า เออคันว่ามันทันเถาะเพราะว่าแต่งดองน้องเฮาน่ะเดือนสี่อืม
ท่านอยู่
ทันบ่
มีลายกกอยู่
อืมเพื่อนเฮากับตอนนั้นน่ะไปเอาพร้อมกันกับเอื้อยหั้นเด้เอามาปลูกก็ออกดอกหั้นบักงามๆหนึ่งอืมหาเสียที่แต่เราบ่ได้ปลูกเราบ่มีเวลาแต่มันเป็นอันนั้นน่ะมันจุ้มกันอยู่แต่ว่าของเรามันบัดสีเหลืองหลายอืมอ่ากินข้าวแล้วมื้อนี้น่ะ
แล้ว
อืม
แกงปลา
แกงปลาปลามาแต่ไส
ส้มส้มปลา
โอ้ส้มปลาคิดว่าแกงปลาอืมเก็บขี้เหงื่อแต่เช้าเลยเพิ่นก็ได้เนาะว่าต้นอันนี้มันเริ่มแล้วไอ้แต๋วเอ้ยบัดนี้เนาะหล่นแล้วยามลมยามหยัง
ปรุง
แล้วกระปงแล้วอืม
เดี๋ยวปรุงเลยเมื่อยเก็บเลย
เมื่อยเจ็บ <laughs>
ปิ้วหอดในห้อง
บ่
เก็บเบิดเด็กเอาไม้อัดไว้
เออ เออมันอันนั้นเนาะมันปึงเด้
ไม่ปอง
เออมันเป็นปองอืมเมียนแต่เช้าเลยแล้วก็ทุกคนเลยโอ้บ่มีอันนั้นบ่เอ้ยแต๋วอันไม้พลอยกวดพลอยแข็งอะนะ
กล้วยใหม่อันบ่
เออๆมีแต่คาดบ่
บ่ ไอ้เบิดดะแต่ใส่ใส่
อ๋อ
ดะแต่
ธรรมชาติ
เออเมื่อเต็งออกมาก็ได้เฮ้ย
เปิดน้ำบ่
น้ำผสมเต็ง
อืมอือๆ ทางแม่สร้างเพิ่นหากำลังมาพี่น้องเอ้ยมาผู้เดียวบ่แม่
ฮะ
มาผู้เดียวบ่
มาพอดี
เออทางลูก
ลูกสาวก็ว่าสิมานำก้นกับมิดเรื่อยวะ
อ๋อ <laughs>
พอดีไปผูกอันแขนอันนั้นเด้
โอ้อันแม่นผู้แขนอันผัวแม่อันผัวในบ้านน่ะบ่
โอ้ย
อืมบัดนี้หั่นสิทาสีบ่บัดนี้
ทาสีข้างในแล้ว
อ้าวบ่ได้ทาสบู่ก่อนบ่หรือเพิ่นให้ทาเลยบ่
ฮะ
เพิ่นให้ทาเลยบ่
ถามเจ้าจอยว่าเจ้าบุญมาเมื่อนี้แหละว่าก็เลยสิทาสีทา
โอ้
สีข้างในและสีจริงและ
ทาถาเพิ่นเนาะ อืมอืมๆ
ฮะเออ
อืมลงสีรอเพิ่นเนาะเมื่อวานนี้
พอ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 แล้วพอแล้วปิดปิด
เพิ่นบ่เปิดใส่กระถางอันนั้นเพิ่นไว้เนาะทางดำเพิ่นน่ะ
สบายดีเด้อ
<laughs> บ่ให้ลูกบ่ให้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 เอ
คักอะไรดุนาวนี่ก็ได้
อ
คือเก่าเออ
เพิ่นเปิดน้ำใส่ผสมสี <laughs> อ่าเสียงแซวๆอยู่เนาะทางสร้างเฮานี่กะ
เว้
เอ้ยไห้หรือหัววะฮึ
เข้าบ่
ไห้หรือหัวเด้อันนี้ฮึ
เข้าบ่ประเดี๋ยวเด้อมีเด้อประเดี๋ยวเด้อเอ้าแอบไปทำอะไรเสือน้อง
หยังเด้บัดนี้เนาะอืม
ประตูบ่
<laughs> อืม
น้ำเองซื้อซื้อทองมาซื้อเล็กเสือจอบโดนมา
<laughs> โอ้ตายเสียดายเนาะ
นั่นแหละจังหวะ
อันยังบ่ทาเพิ่นซื้อห้าศูนย์ไปออกศูนย์ห้าเพิ่นก็จมเสียดายจ้อยๆเพิ่นว่าโอ้ยคือเป็นแนวนี้เด้ว่าซั่น
เกือบเกือบเลยนะนั่นแหละก็ได้เกือบเกือบเกือบ
<laughs> เออ
เกือบน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
เออ
ต้องสีเก่าเก่า
กวานแต่กระบะก็บ่แล้ว <laughs> ง่อยตังอะนะปลดล็อกพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม
ไปว่าเลย
ว่าสิ
ฮะ
ว่า
ล้าง
สี่
เพียสีว่าออกบ่ในเพียสีจริงอันนั้น
ว่า
ว่าจ้าแล้วนั่นได้เพียให้ไว้ก็อันจะดูนี่คงให้กันไว้ก็ดูดิได้คันไม่คันไม่ไปดังกันแบบก็ต้องคนกันคือเก่านะ
นะเป็นยังลูกเป็นยังเป็นยังเป็นยังบัดนี้
น่ะแล้วไม่ยอมบ่ให้เอา
<laughs> ระวังกะโหลบาดมือเด้อกะโหลแตกหั่นเด้อระวังกะโหลบาดมือนะกะโหลตัวแผ่นแตกนะ
เปียเปียให้ไว้มาลองลอง
ตกไป
อืม
นั่งอ่ะ
อืมหาไปล้างหน้ามาหาปลาลุงไป
หลัง
เชื่อ
<laughs> เออ ทางทางเฮาผสมสี
กันว่าทารอบเดียวกับ ก็หันตากี่ได้ให้มันจะเอา ให้มันรอบ
โอ้ เองเอง มาแบบนี้สีจริงบ่เอ่ย
สีจริงเลย
อืม
อืม อันนี้หาวิธีผสมสีเพิ่นบ่นี่
สีผสมสีเท
โอ้
เทกลับไปเทกลับมาเนาะ
อันตีสีบ่แตกมันก็สิเป็นอันนั้นอยู่ในเนาะเป็นก้อนเป็นเม็ดอยู่ได้เนาะแม่ โอ้
ผสมน้ำลายสัตว์ มีสีมันจางนี่
อ
อันนั้นืนะ
ม อืมอืม
คันผสมหน่อยกับสีมันเข้มกับบางเทื่อก็อาจจะทารอบมันก็ ก็ เอ้ย ก็ลงไป
อันนี้คือวิธีผสมสีเพิ่นเนาะ อืม สีสีจริงจักทั้งซั่นนี่แม่
สองทางกับที่แกะเมื่อวานนี้นะ
โอ
มันต้องเอาสีจริงด้วยกัน
้ โอ้ ปัดทางนอกอีกเนาะยังตัวที่ว่าการแต่งเฮ็ดคือบัวอีกเนาะ อืม
เอาสีกันบัวข้างนอกแบบเออ อันนี้นะ
<laughs>
แป้งแป้งที่เป็นแป้งมันไม่กิน
จะผสม
โอ้ย
ไม่โอ้ยโอ้ยคนละคนหมาตื่นป่ะ
เออ
เอาเขาเข้าไปเล่นเอง
เทก กลับไปกลับมาล่ะ
ถือขี้ดินใช่ไหมจักเขาบอกไหม
มันซื้ออยู่เนาะเนาะ แป้งตัวเขา มันต้องแป้งตัวเขา แป้งตัวเขา
<laughs> อ่ะเพิ่นสิลงสีจริงบัดนี้ทุกคนเลยเนาะ เอาเมื่อวานนี่
ก็ล่างยันถือขี้ดินยันถือ
เพิ่นบ่ได้ทาเมื่อวานนี่เพิ่นเก็บรอยร้าว
แต่
รอยแตกรอยหยังตามผ้าตามหยัง
พอได้อีก
อืม ถือว่าห้องห้องนี้ก็เก็บแล้วแล้วเก็บแล้วบ่แล้วเนาะมีแต่ว่าลงสีเลยบัดนี้ สีห้องสีขาวใส่ กระเบื้องสีขาวก็โอ้เข้ากันพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาแล้วมันสิแบบเป็นอาตาเลยเนาะ
อันนี้คอยว่าเพิ่นสิมาใส่บันไดบ่ใส่บ่เนาะใส่บ่
ไผ
สีกระเบื้องสีลาย
นี่เด้สีตรงระเบียงนี่เด้
โอ้
แม่น อันนี้ อันนี้แม่นสีตรงระเบียง เพราะว่า มันเป็นกันลื่นเด้เสาหลังอันสว่าง
แต่ว่าฝนตกฝนสาดใส่ครับเวลาหางยางมันก็สิบ่เมิน
แม่น อืม กะโหลเฮือนข้อยนั่นบ่ได้เอากันลื่นเนาะแบบซี้เลยไปติดอยู่นอกนะเวลาฝนตกนั่น
ข้างนอกมันบ่ อืม
หัวจนคันยางบ่ระวังก็หัวพาดพื้นแล้วเด้
โอ้ระวังเด้อเนาะ อันตรายเด้
<laughs> เด้อ
เดี๋ยวใหม่ก่อน
อืม โดย
เบิ่งใหม่ก่อน
เบิ่งไม้อะ
ไปขอตัวเลย ขอทำเขา
โซนหลังบ้านตัวนี้ ได้หัวได้แค่ก็คือสิคายแน่แหละทุกคนเลยเนาะ
น้องขึ้นเสาบ้านในห้อง จะเป็นเด็กสว่างเลยเนาะ
ลงลงสีจริงนี่งามกว่านี้นี่
เสียงกับกล้องคักปันยัง
ฮะ
เข้าไปในห้องเสียงกล้องคักปันยัง
บ่อืม
ยามหนาวอุ่นจริงๆคือว่าขาว่า
เออเสียที่แต่ว่า ชีวิตยามหนาวเลยเนาะ <laughs>
เอาสบายดีเด้อสาวสาวสามสาว
สบายดี
สบายดี สองสาวสามสาว
สองสามสามสาว
มานำกันคือเก่า
น้องออมสินบ่มาเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่
กินข้าวกินข้าวเรื่อยแหละเพิ่นเห็นว่ากินข้าวก่อนนะไอ้นำไปดอกอ่ะ
เออ ให้เพิ่นสิทาตัวทางในก่อนบัด
เอาสามก่อนอ่ะ
โอ้ไปนี่ก่อน
เย็น
อืม
คันเฮาบ่กันบ่เก็บไว้ก็คือได้เก่านี่อันนั้นกันคือเก่าเก็บเซนี่
อืม อืม
มันล็อกไปแล้วเลยกินได้
ไม่แน่
มันบ่แน่เนาะ ทางสาวแต๋วเราก็ปลูกต้นไม้โพดต้นไม้
อืม
ดอกเงินเราเลยหา ว่า ดอกไม้ พอดีเป็นดอกเงินคนงาม เพราะว่าดอกดาวเรืองก็เริ่มดอกเงินดาวเรือง ดอก ดาวเรืองก็ใหญ่ดอกไม้ดอกดาวเรือง
แม่สร้างกินข้าวเช้าแล้วบ่
กินแล้ว
อืม
แต่ว่า ไม้ต้นดอกดาวเรืองคือเพิ่นปลูก
เป็นยังเปียกๆอยู่
โอ
เป็นหน้าบ้าน้มันยังบ่ไหวเพิ่น เวลาลมพัดมาก็
สีขาวมันออกก่อน
ไฟ
อืม ลงสองรอบคือกันบ่แม่นี่กะ
หืม
ลงสองรอบคือกันบ่
ลงสองรอบมาแล้วแต่ว่าทาสีก็ต้อง
โอ
ลงสองร้อบเมื่อ รอบแรกก็
อืม
บ่อยากเข้มปานใดนะรอบสองจังสิเป็น้สี
โอ แต่แต่สีขาวนี่ ลงนี่บ่บ่คือเป็นสีแบบพวกอันนั้นเนาะแบบว่า เราลงรอบหนึ่งก็คือยังเห็นแบบเป็นคลื่นอยู่เนาะ
สีขาวแล้วมันติดยากอยู่เด้ติดยากอยู่
โอ้ ก็สิว่านี่คันถ้าว่าเห็นตอนแม่ทาสีฟ้ามื้อนั้นน่ะลงรอบแรกก็แบบบ่ค่อยเห็นคลื่นนะนะนี่ยังเห็นเป็นคลื่นอยู่เนาะ คือสิ
สีขาวมันจะอันนี้น้อยนึง
เออ
คือสีอื่นเนี่ยสีอื่นนี่คือลงเทื่อเดียวรอบเดียวกัน
มันมันอยากปกปิดได้แล้วเนาะแม่เนาะเออ มันอยากกินยากแน่เพิ่นว่า อื
สองพันร้อยก็บ่พอดอก
อืม
ทางในแม่นอยู่ทางในแต่ว่ามันก็หลายห้องได้สองห้องสามห้อง
ลูกว่าต้องได้เพิ่มสีขาวอีกทางหนึ่งผู้ลูกเบิ่ง
คันว่าลงมันก็สิได้รอบเดียวหั่นแหละว่ะ
อืม
ได้รอบเดียวหั่นแหละ
ยันสีบ่พอแม่นบ่แม่
โอ้
อืม พอสีขาวทางเดียวเนาะทางสองทางเนาะอืม
สีขาวในสองทางแต่ก็สองทางน้อยนะ
โอ้
ก็ มีห้องสองห้องสามห้อง สีฟ้าก็มีแต่รอบนอกได้บ่มีห้องบ่มีหยังหั้นนะตอนนั้นคือเหลือ
โดย สีฟ้าหั่น
สีฟ้า
จักทางซะแม่นั่นน่ะ สองบ่สีฟ้าน่ะ
สีฟ้าก็สองทั้งแต่ว่าสีฟ้าเหลือ
อืมเพราะว่า
เหลือครึ่งทาง
มันทาแต่รอบนอกเนาะมันบ่ได้กั้นห้องคือภายในเนาะ
เหลือก็
อืม
จะไว้กันเด้หมดกันใน
โอ
คือสีฟ้าเนี่ยคือเอาเป็น
้ เฮ็ดเป็นคิ้วคือกระเบื้องนี่บ่โอ
กันขอบ ปูกระเบื้องแล้วก็สิกันขอบในเด้กันเปื้อ้น
้ โอ โอ้ฝ้าตัดขาวก็งามแล้วแต่อืม
เอา
สีหยังก็ตามแต่เนาะถ้าว่าเป็นแมตช์ใส่กับสีขาวนี่มันขึ้นเบิดงาม อืม
มื้อนี้สาวบุญมาบ่แม่
ถามเจ้าจอยได้เจ้าจอยว่ามาว่าค่ะ
อื
มา
ม
สิทาผ้าบ่
ทาสีทาก่อนค่ะนะ ยานสีบ่พอก็จะได้บอกค่ะนะ
อืม
แต่ว่ามันยังจักทางอันนี้นะ
อันนี้เปิดทางไม้แล้วก็เรือที่เมื่อวานก็เครื่องทาง เมื่อวานก็เอาไปเก็บเด้เก็บ
โอ้
อืม
จักว่าสิลงรอบสองนี่ปิดได้บ่เนาะเบิ่งอยู่เนาะ
นี่แหละจังหวะสีขาวเลย
เนาะมันมันมันกินยากเนาะแม่เนาะ
อืม
มันบ่คือสีนั่นเวลาเราลงเห็นทางแม่เพิ่นลงรอบหนึ่งก็แบบ
สีขาวนี่กินยากน้อยหนึง
มัน อยากอันนั้นแล้วคลื่นเนี่ยมันบ่อยากเห็นได้แต่นี่ยังเป็นคลื่นๆอยู่เนาะ อืม อืม โอ้
พอจะเก็บรายละเอียดตัวห้องน้ำนี่ก็ใช้เวลาหลายอยู่เนาะแม่เนาะ
กำลังเริ่มลงสีขาวหรือว่าสีจริงเนาะทุกคน อ่าก็ โหตัดภาพไปทางนั้นก็ กำลังขึ้นโครงหลังคาเลยทุกคนเลย โอ้ก่อสร้างเฮาเนาะทางนั้น เห็นยังลูกโอ้เห็นยังเด้นี่ระวังล่มเด้อระวังล่มเด้อ อืม ทางคุณกับพอสร้างเฮาพี่น้องเลยเนาะ เป็นโครงหลังคา ฮ่า เดี๋ยวออกมาพี่ก่อนเลยมาแวะเบิ่งหน่อยหนึง สร้างหากลับมาหกคน เนาะกำลังเริ่มขึ้นโครงหลังคา โอเคซะพี่น้องเนาะก็ อ่ะเดี๋ยว ถ่ายเอาก่อนมุมนึงเนาะ อืม หาเพิ่นเอาไม้ขึ้นกันนั่นเติบอ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้การทางสาวมุกดาก็จะได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อเนาะ ก็ขอมุกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี